ช่วงเซียนใบ้คำ
เอาละครับช่วง ใช่แล้วครับอ่ะตกลงว่าน้องใบตองจะเป็นคนทายนะคุณจตุรงค์เป็นคนใบ้
เอาละ ผมใบ้ก่อนแต่ถ้าเกิดน้องใบตองบอดูแล้วครับใบ้แล้วเอ๊ะน่าจะใบ้ได้ก็เป็นคนใบ้บ้างก็ได้นะแล้วให้ลุงลงเป็นคนทายแต่ตอนนี้ เป็นคนทายก่อนนะลุงลงเป็นคนใบ้โอเค
อ่าฮะ
คำนี้ก็คือเอาละครับ
เร็ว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 
เอามาพูดอะไรมานึกอะไรออกเอาพูดมา
คืออะไรครับ
ส้มตำ
ส้มตำ
อ่า
ไม่มีไม่ใช่ส้มตำไม่ใช่ส้มตำไม่ใช่
ไม่มีครับ
อะไรอันนี้อะไร
เผ็ด
เผ็ด
เผ็ดมันเผ็ดจากอะไรอ่ะ
เผ็ดจากอะไรทำไมถึงเผ็ด
น้ำ
น้ำเผ็ดน้ำ
เอามีน้ำด้วยครับ
พอดื่มน้ำปั๊บเผ็ดเลย น้ำอะไรเผ็ดน้ำอะไร น้ำอะไรเผ็ด
น้ำส้มตำ
น้ำส้มตำเผ็ด
น้ำส้มตำยังไม่ถูกมี
น้ำตะโยงน้ำตะโยง
รู้จักตะโยงไหม
รู้จักตะโยงโอ้
ไม่รู้จัก
อ้าว
แม่ประนอมรู้จักแม่ประนอมไหม
ไม่รู้จัก
ไม่รู้จักนะ น้ำอะไรเผ็ดน้ำอะไรเผ็ด อะไรเผ็ดอะไรเผ็ด
พริก
มันเผ็ดเพราะอะไร
อะไรนะ
พริก
พริกเอาน้ำกับพริกรวมกันเป็น
สองคำรวมกันเป็น
น้ำพริก
น้ำพริก
ถูกต้อง
แปลว่าอะไร
ดู
ทำท่าให้เขาทายได้ เฮ้ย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 เขาพร้อมแล้ว
ยอมแล้ว
เอาดิ เอาดิ
เอามา อ๋อ ตลบตลบ
ไม่ใช่
เอาใหม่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  อ๋อดื่มเหล้าดื่มเหล้า
ไม่ใช่
เอาใหม่เอาใหม่ดื่มเหล้าแล้วเมาดื่มเหล้าแล้วเมา
ไม่ใช่ดื่มเหล้าไม่ใช่ดื่มเหล้า
อ๋อ
มีกี่พยางค์มีกี่พยางค์
สองพยางค์
สองพยางค์
ดูบอลเลิกดึกดูบอลเลิกดึกอะไรเงี้ย อะไรวะ อ๋อ
พูดได้แต่อย่าเอ่ยสองคำนี้
อ๋อ อ๋อ
พูดได้ลองพูดเปรียบเทียบ
ดื่ม
ดื่มอะไร
ดื่มกิน
ไม่ใช่
อ๋อดูดดื่ม
ไม่ใช่
ดื่มดื่มดื่มดำ
ทำท่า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 มันคืออะไรอ่ะ
อ๋อ ยาพิษ
ถูกต้อง
โอ้โห
ทำไม
ถูกได้ไงวะ กะตอบให้ผิดถูกได้ไงวะ
รู้ง่ายจัง <laughs> คำต่อไป นี่
บุนบุนบุน
บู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 
บุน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 สปีดโบ๊ท
ไม่ใช่
อะไรอ่ะ ฮะ
ทำอีกไปอีกไปอีกไปอีก
บุนบุนบุน
แฮนแฮนแฮน
ไม่ใช่
เอามาเอามา ไม่
บึ้นบึ้นบึ้น
อ๋อเรือแจว
ไม่สามโล
มีสามล้อ ตุ๊กตัก
ไม่ใช่ มีสองตุ๊ก
โอ้
ตุ๊กตา
มีสองตุ๊ก
ตุ๊กตาตุ๊กติ่ง
เขาบอกแล้วมีสองตุ๊ก
มีสองตุ๊ก
แล้วมีคำอะไรนำหน้าอีก
สองตุ๊ก
รถ
รถสองตุ๊ก
ไม่ใช่
รถสองตุ๊ก
ไม่ใช่ตัดสองไป
ตัดสองไปรถตุ๊กเดียว
โอ้
อะไรอะ
อะไร
ตัดเดียวไป
ตัดเดียวไปรถตุ๊กติ๊ก
ไม่เจอ
รถตุ๊กตุ๊ก
ถูกต้อง
คนละตามผมละ โอเค
อะไรที่มันเต๊กเต๊กเต๊ก
อะไรที่มันติ๊กติ๊กติ๊ก
ระเบิด
ระเบิด เอาใหม่
ที่มันใช้ดูเวลา
ที่ไม่ได้ดูเวลาโอ้โห
ใช้ดูเวลา พระอาทิตย์
โอ้ยควายควาย
ที่มันมีเลขแล้วเข็มชี้อ่ะ
ที่มันมีเลขแล้วเข็มชี้อ่ะเอาไป
ที่มันมีเลขและเข็มชี้
ชัดมากเลย
หลักกิโล
หลักกิโล
บอกกิโล
ไม่ใช่มันยังไงใบอีกใบอีกใบอีก ที่มันอะไร
ใช้ดูเวลาว่ากี่โมงแล้วอ่ะ
ใช้ดูเวลาได้กี่โมง
โอ้ทำไมตอบไม่ได้วะ
ทีวี
ทีวี
อะไร ที่ใส่ที่ข้อมืออ่ะ
กำไร
กำไร
ไม่ใช่
ไว้ไหนอยู่ที่ไหน
กำไรมันมีเข็มตรงไหนล่ะ
บ้าวะเนี่ยกำไรมีเข็มตรงไหนวะ อะไรอะอย่าใบ้ให้เขาตอบให้ได้
ที่
หมดเวลาเฉลยไปเลย
อะไร
นาฬิกา
ปัดโถเอ้ยก็บอกว่าที่มีกระจกอยู่ข้างหน้าก็รู้แล้ว
เดี๋ยวต้องบอกว่ากระจกส่องหน้าอีกอะ
<laughs>
ต่อไป โอเค
อะไรที่เราใช้อยู่
อะไรนะอะไร
อะไรที่เราใช้อยู่
กระดาษทิชชู่
กระดาษทิชชู่เราใช้อยู่
ที่มันเป็นรูปทรงแบบเนี้ย
ตัวอย่างนี้
อย่างเงี้ย
อย่างนี้
บ้าน
ถูกโถ เป็นจังเลย
เนี่ย
อะไรครับ
ไม่เคยเห็น
เขาไม่เคยเห็นครับ
มันยาวๆอ่ะยาวๆอ่ะ
ยาวๆอะไรยาวๆ
ยาวๆอ่ะ ยาวๆอ่ะ ที่ข้างในมีอะไรอยู่ด้วยอ่ะยัดอยู่ข้างในด้วยอ่ะ
ยาวๆเที่ยงในมีอะไรอยู่ด้วย
ยาวๆมีอะไรยัดอยู่ข้างในด้วย
ยาวๆเที่ยงในมีอะไรด้วยงู
ฮะ งูมีอะไรยัดอยู่ข้างในไง เขาเรียกเป็นใบๆเขาเรียกเป็นใบๆยาวๆอยู่ข้างๆตัวเราเนี่ย
เขาเรียกเป็นใบๆอะไร
ไม่รู้
ก่ายได้ก่ายได้ก่ายได้
กายได้กาย
นะ
ก่ายได้
ได้
กายได้คือ
อยู่ตรงเวลาไหนนะเวลาจะใช้เวลาอะไร
เวลาเราง่วงอ่ะ
เราง่วง
หมอนข้าง
หมอนข้าง
ถูกต้อง
โอ้โห
แสบโดยบริษัทระลึกโปรดักชั่นจำกัด
เอาละครับทั้งคู่ขอเสียงตบมือให้กับ monic และใบตองหน่อยครับ
คุณจับมือกันไว้ครับจับมือกันไว้ครับจับมือกันไว้ครับจับมือกันไว้
จับมือกันไว้ จับมือกันไว้จับมือก่อนจับมือดีๆสิจับมือเฮ้ยจับมือเขาหน่อยดิอย่า
เกี่ยวก้อยกันนะเกี่ยวก้อยอ่ะ
มาหล่อเลยอะไรเลย
ก้อยเกี่ยวกัน
คนเรา
ก้อยนิ้วก้อย
นิ้วก้อยเกี่ยวกันไว้ก็ได้นิ้วก้อยเกี่ยวกันไว้
ครับ
โอเค
แค่นั้นแหละ
โอเค มาถ่ายรูปบู เฮ้ยใครสะบัดใครสะบัด
ใครปล่อยใคร
เฮ้ยอย่ามีปัญหาอย่ามีปัญหาเอาใบตองสะบัด
ถ้าใครปล่อยแพ้นะ
ใครปล่อยแพ้โอเค อ้าวโอเควันนี้หมดเวลาแล้วนะครับก็วันนี้น้อง monic กับน้องใบตองก็มาโชว์กันอย่างเต็มที่และเป็นแสบเล็กในรายการของเรานะครับ
ครับ
แล้วก็ฝากร้านสเต็กแฟรงก์เฟิร์นแล้วก็ร้าน22ธันวาที่อยู่ข้างๆมอมหิดลไว้ด้วยนะครับอ้าววันนี้ลาไปก่อนครับ
แล้วมาพบกันได้ทุกวันพฤหัสและวันศุกร์เวลาทุ่มครึ่งครับสวัสดีคร
สวัสดีครัับสวัสดีครับ
บ ครับเอาอย่าปล่อยอย่าปล่อยเกี่ยวก้อยไว้เกี่ยวก้อยไว้เกี่ยวไว้เกี่ยวไว้
เก็บไว้เก็บไว้